เอ็งนี่มันขยันขันแข็งเสียจริง วิ่งลากรถยังไม่พอยังมาเป็นภารโรงที่โรงเรียนอีก อยากจะเป็นเศรษฐีงั้นหรือ เอาเงียบ เฮ้ย นี่เอ็งได้ยินฉันไหม เอ็งชื่ออะไร
เมฆ ชื่อเมฆขอรับ
วันหลังเอ็งไปเรียนแทนฉันไหม มาเรียนวันแรกฉันก็เบื่อ ต้องโดดเรียนเสียแล้ว <laughs>
คุณชายมีโอกาสได้เรียนก็น่าจะเรียนนะขอรับ น่าอิจฉา ก็ผมอยากเรียน อยากฉลาด แต่เกิดมาเป็นไพร่เป็นกุลี ก็เลยไม่มีโอกาสได้เลือก
ฉันชื่อเดช เรียกคุณเฉยๆ ไม่ต้องคุณชาย แล้วนี่เอ็งหยุดรถทำไม
ยาย ยายต้องขอบคุณคุณเดชเขานะจ๊ะยาย ท่านใจดีฉันช่วย
อืม นั่งสบายไหมยาย
อืมสบายดีระวังของยายหล่นนะ
ไปวัดใช่ไหมจ๊ะยาย
ใช่ใช่ไปข้างหน้าเลยไปเลย
ได้จ้ะไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้อ๋ออ๋อจอดจอดจอดตรงนี้จ้าตรงนี้จ้าเออจ้าจ้าจ้าโอ้
โอ้ตรงนี้เลยจ้ะ โอ้นี่จ้ะยาย
โอ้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 
โอ้มาจ้ะฉันช่วยจ้ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยยายระวังนะจ๊ะ
โอ้ ย
ค่อยๆจ้ะ
โอ้โอ้จ้าจ้าอ่าจ้า โอ้ อืม อ่า
นี่จ้ะ
จ้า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  โอ้ <laughs> ขอบใจเองทั้งสองมากเลยนะที่เหลือเดี๋ยวยายอ่ะขนเข้าวัดเอง จ้า
จ้ะยาย
จ้า
เหน็บชาหรือขอรับ กระผมไม่บอกใครหรอกครับ พร้อมนะขอรับ
อืม
เยอะไปขอรับ
ก็ของยายด้วยไง แล้วก็ค่าแรงเอง เอาไปทั้งหมดนั่นแหละ
กับผมขอแค่ค่าลากรถก็พอขอรับ
ก็บอกให้เอาไปไงเล่า หรือไม่ก็เอาไปซื้อหยูกยากิน จักได้ไม่ต้องอมกานพลูให้ปากเหม็น นี่ไงของเอง กลิ่นมันหึง ฉันจำได้ ว่าเองคือไอ้นักมวยคนนั้น
ไม่ใช่นะขอรับไม่ใช่กับผมนะขอรับ
อมซะ